ช่วงนี้เราไปติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ 32 กับคุณเมธีฉิมจิ๋วค่ะ
การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ 32 ณ ภูมิภาคไกรรูสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เทควันโดชิงเหรียญทองเป็นวันแรกนะครับ ไทยส่งลงชิงชัย 4 รุ่น โดยรุ่น 68 กิโลกรัมชายอยู่บัลลังก์ทัพทีมแดง เหรียญทองเอเชียนเกมที่หางโจว ลงเตะรอบแรกเอาชนะไอแมนอัสนินจากเนเธอร์แลนด์ 2-1 ยก รอบ 2 เอาชนะดาวินเดลูโปจากอิตาลี 2-0 ยก รอบก่อนรองชนะเลิศเตะเอาชนะฮายูชูจากไต้หวัน 2-1 ยก จากนั้นรอบรองชนะเลิศบัลลังก์ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้นนะครับ เอาชนะ ISC เมทิวทิโมธีฮาวจากสหราชอาณาจักรในยกที่ 2 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศพบคู่ปรับเก่าอย่างเหลียงยู่ช่วยจากจีน ที่บัลลังก์เคยเอาชนะในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมรอบรองชนะเลิศที่หางโจว โดยนั้นนี้เป็นการชิงไหวชิงพริบกันนะครับ สู้กันสนุกสูสีสุดท้ายเป็นบัลลังก์ที่เฉือนเอาชนะไป 2-1 ยก คว้าเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาปัญญาชนไทย
ครับผมก็รอบชิงนะครับ เจอกับประเทศจีนที่แข่งกันมาก็หลายครั้งแล้วครับ ก็ครั้งนี้ก็มั่นใจครับตอนเล่น แต่ยก2ที่โดนไปก็เกือบโดนดับมั่นไปแล้วก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ แต่ก็ยก3ก็กลับมาพลิกเกมได้ก็คว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยให้ได้ครับ
เหรียญทองเหรียญนี้ครับกับการมาแข่งขันครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ เป็นการแข่งขันมหาลัยโลกครั้งแรกด้วยครับ ยังไงเหรียญนี้ก็ขาดการขอบคุณไปไม่ได้ครับยังไงขอบคุณทีมงานหลังบ้านทุกท่านเลยครับ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ทุกคนก็อยู่ก็ไม่มีเหรียญนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support วงการกีฬามาตลอดครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยครับ
มีอะไรอยากฝากให้ใครเป็นพิเศษไหมครับกับเหรียญทองเหรียญนี้ครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่คอยเชียร์ครับอย่างนี้ก็ตั้งใจมากๆครับซ้อมหนักมากๆครับ ยังไงได้มาแล้วก็มอบให้กับทุกคนเลยครับที่คอยเชียร์อยู่แล้วก็ขอให้ประเทศไทยครับ
ทางด้านเทเบิลเทนนิสทีมหญิงรอบก่อนรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบศึกหนักจีนทีมวางอันดับหนึ่งของรายการ ปรากฏว่าทีมชาติไทยไม่สามารถต้านความแข็งแกร่งของทีมจีนได้นะครับ แพ้ไป 0-3 คู่ โดยเดี่ยวมือหนึ่งวราการทายพิทักษ์แพ้ให้กับหวังเฉียวทงมือ 36 ของโลก 0-3 เกม เดี่ยวมือ 2 จินิพาเสวตบุตรแพ้หยางยี่ยุนมือ 64 ของโลก 0-3 เกมและเดี่ยวมือ 3 วนันพัฒน์โกละแพ้เจ้าช้าง 0-3 เกม พลาดเหรียญรางวัลไปอย่างน่าเสียดายนะครับสำหรับทีมเทเบิลเทนนิสไทยยังมีลุ้นเหรียญในอีก 5 ประเภทก็คือหญิงเดี่ยว หญิงคู่ชายเดี่ยวชายคู่และคู่ผสม มานิตภูลไพบูลย์ถ่ายภาพเมธีชิมจิ๋วรายงานจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครับ